ในทุกๆปีจะมีงานที่ชื่อว่าสุพรรณหงส์เว้ย ซึ่งปีเนี้ยก็เป็นครั้งที่ 32 แล้ว แต่มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา ได้รางวัลเยอะที่สุดเลยเว้ย นั่นคือเรื่องสัปเหร่อเว้ย ใช่ครับ และนั่นคือหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ สัปเหร่อทำไมถึงดี ก่อนจะเข้าเนื้อหาเรามาพูดถึงจักรวาลไทบ้านกันก่อน ไทบ้านเดอะซีรี่ส์อ่ะเริ่มต้นจากหนังเรื่องแรกในจักรวาลคือเรื่องไทบ้านเดอะซีรี่ส์เว้ย ซึ่งตอนเนี้ยมันมีอยู่ประมาณ7เรื่อง ถ้าหากกูไม่รวมไทบ้าน XBNK อะนะ ก็จะเหลืออยู่ 6 รวมสัปเหร่อด้วย สัปเหร่อกำกับโดยคุณต้องเตทิติเว้ย ซึ่งทำรายได้สูงที่สุดในปีที่แล้วอะประมาณ 600-700 ล้านนะมั้ง ข้อดีของหนังสัปเหร่อเลยนะเว้ย มันเป็นหนังยากที่ดูง่ายอะไม่ว่ามึงจะเคยดูไทบ้านหรือเปล่า มึงก็ยังเข้าใจเว้ยว่าหนังมันพยายามจะสื่อถึงอะไรอะรวมถึงตัวละครอะที่มีการพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆอะซึ่งกูคิดว่ามันก็โอเคนะ เออใช่ ลืมพูดถึงไปเลยไทบ้านเดอะซีรี่ส์อะมันมี MV เว้ย MV ของจักรวาลไทบ้านอะเขาเรียกว่าอะไรนะ Music Story ไหม ถ้าหากมึงอยากดูให้ครบจบทุกอย่างอ่ะ มึงต้องไปดู MV เลยเว้ย และหนังในจักรวาลเนี้ยมีความ real มากๆอ่ะ จนผู้บริโภคอย่างเราอ่ะสามารถตกหลุมรักจักรวาลเนี้ยได้ง่ายๆเลยเว้ย เพราะมันมีความ real สุดๆอ่ะ ทีเนี้ยกูขอพูดเรื่องสัปเหร่อบ้างนะ กูไม่รู้ว่ากูจะนับเป็นข้อเสียดีไหมอ่ะ เวลาฉากที่มีผีออกมาหลอกอ่ะ เสียงมันดังไปเว้ย ความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่ได้รู้สึกกลัวผีขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าตกใจเสียงมากกว่าเว้ย การที่จะหลอกผีให้น่ากลัว ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดังก็ได้เว้ย แล้วก็ช่วง 3 องก์แรกอ่ะกูรู้สึกว่ามันโอเคมากๆอ่ะมันลื่นไหลดูได้สนุกไม่รู้จักเบื่อเลยเว้ยแต่พอมาช่วงท้ายอ่ะเหมือนรีบไปหน่อยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าถูกตัดอย่างที่เขามีข่าวออกมาก็ได้นะเว้ยเลยทำให้กูยังไม่ได้อินกับตัวละครขนาดนั้นอ่ะคือแบบตัวสัปเหร่อศักดิ์ก็ตายเว้ยแล้วก็มีพิธีเผาใบข้าวก็เลยไม่รู้ว่าจะไป balance ความเสียใจที่ตรงไหนอ่ะในเมื่อ2ซีนไคลแม็กซ์อ่ะมันมาจบที่ช่วงเวลาใกล้ๆกันเว้ยมันเลยทำให้ Impact ของหนังอ่ะมันลดลงไปเยอะเลยเว้ยทั้งๆที่ต้นกลางและช่วงก่อนท้ายอ่ะมันดีมากๆจนรู้สึกว่าถ้าได้ดูเวอร์ชันเต็มที่ไม่ได้ถูกตัดออกอาจจะมีข้อดีเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็ได้นะเว้ยอย่าง Impact ของตัวละคร Impact ของการสูญเสียอะไรประมาณเนี้ย อย่างที่ธีมหนังเขาบอกอ่ะการพบเจอเป็นส่วนหนึ่งของการจากลาแม่งโคตรจริงเลยเว้ยและเรื่องพิเศษเลยนะที่กูรู้สึกว้าวมากๆอ่ะคือการถอดจิตเว้ยไม่คิดว่าไทบ้านอ่ะเขาจะมาถึงขั้นนี้ได้มันเป็นการลองที่เสี่ยงมากๆอ่ะถ้าหากหนังไม่ประสบความสำเร็จอ่ะหรือแบบหนังโดนวิจารณ์หนักๆอ่ะจักรวาลไทบ้านอ่ะอาจจะพังเลยก็ได้นะเว้ยแต่กูยอมรับจริงๆว่ะว่าผู้กำกับอ่ะกล้าเล่นกล้าทำจริงๆกับการถอดจิตอะไรแบบเนี้ยขอตบมือให้เลยเว้ยต่อไปเนี้ยขอพูดเรื่องการแสดงหน่อยนะเว้ยการแสดงของแต่ละคนอ่ะเหมือนบทอ่ะมันเขียนออกมาให้แบบธรรมชาติสุดๆอ่ะธรรมชาติจนกูรู้สึกว่ากูไม่ได้ดูหนังอยู่เว้ยกูดูเรื่องจริงอยู่รวมถึงมุกตลกต่างๆอ่ะแม่งตามโลกทันมากๆอ่ะและหนังเรื่องนี้เหมาะสมแล้วเว้ยที่จะได้รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่32อ่ะในรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและในสาขาอื่นๆอ่ะตบมือจริงๆเว้ยและหนังเรื่องนี้สมควรที่จะได้รับคำว่าหนังครบรสจริงๆเว้ยมีทั้งความสุขความเศร้าความสงสัยแม่งมีทุกอย่างเลยเว้ยมันคือหนังครบรสเรื่องนึงที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ดูเว้ยจริงๆก็ต้องแนะนำก็ได้นะทุกคนน่าจะเคยดูกันอยู่แล้ว กับหนังเรื่องสัปเหร่อเว้ย ถ้าเป็นไปได้คลิปต่อไปอ่ะกูก็อยากจะพูดถึงธี่หยดเว้ยหนังที่เข้าในเวลาเดียวกันอ่ะธี่หยดภาคแรกอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องกูไว้หน่อยนะเว้ยตอนเนี้ยก็ 1,600 แล้วต้องขอบคุณมากๆว่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะเว้ยทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขและมีรอยยิ้มในการดูหนังนะครับขอบคุณครับ